ธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม ฉันจะอยู่กับเธอไปจนวันตาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูไพ่เล่าเรื่อง วันนี้กวางมีเรื่องเล่า ซึ่งเรื่องนี้นะคะ กวางหยิบมาจากแรงบันดาลใจเรื่องจริงในอดีต เรื่องนี้นะคะมันเกี่ยวกับรักที่รอไม่ได้ ก่อนฟังขอเตือนนิดนึงนะคะว่าเป็นนิทานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งมันอาจจะมีเนื้อหาที่น่าขนลุกนะคะ แล้วก็อาจจะสะเทือนใจสำหรับเพื่อนๆบางคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ เขาชื่อดาว อายุเขาเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้น เอาเป็นว่าเธอเป็นคนสวย เรียบร้อย พูดน้อย และซื่อสัตย์ต่อความรักมากๆเลย ซึ่งดาวนะคะ ก็ได้คบกับแฟนที่ชื่อว่าพี่ชาติ เขาเป็นคนรักของดาวนะคะ ที่อายุมากกว่าดาว 10 ปี พี่ชาติเนี่ยเขาก็ดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะ ขยันทำงานเป็นที่หมายปองของสาวๆในหมู่บ้านเลยล่ะ แต่สิ่งที่คนอื่นไม่รู้นะคะ คือพี่ชาติเนี่ยแกจะเป็นคนที่หึงหวงแฟนมากๆ หึงจนขนาดแบบว่าไม่ยอมให้ดาวออกจากบ้านไปไหนเลย คือว่าพี่ชาติแกหึงแบบไม่ลืมหูลืมตา อารมณ์ประมาณว่าใครมองน้องดาวของแกนะ แกต้องการไฟกับทุกคนที่มองน้องดาวของแก ไม่ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือแม้กระทั่งไปข้างนอก ต่างที่ต่างถิ่นแกก็พร้อมไฟ ถ้าใครมองแฟนแกนะ <laughs> ซึ่งตัวดาวเองอะค่ะ เขามีความฝันว่าเขาอยากจะไปเรียนต่อในเมือง แต่ทุกครั้งเลยที่ตัวดาวพูดถึงเรื่องที่จะไปเรียนต่อเนี่ย ตัวพี่ชาติเองนะคะ ก็จะตอบกลับมาว่า เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม ฉันจะอยู่กับเธอไปจนวันตาย มองว่าตัวพี่ชาติเองเนี่ยเขาน่าจะมีอาการทางจิตเวชออกแนวประมาณประสาทแล้วก็โรคจิตนิดหนึ่งนะคะ คิดว่าน่าจะไม่นิดแล้วล่ะ ถ้าขนาดนี้คือน่ากลัวมาก หลังจากที่พี่ชาติพูดจบนะคะ พี่ชาติก็อารมณ์ไหนไม่รู้ไบโพล่าหรืออะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ ก็จูบหน้าผากดาวเบาๆอ่ะ แล้วก็ทำดูเหมือนแบบว่าสิ่งที่พูดไปตะกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลายปีผ่านไปนะคะ ดาวรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยมันโคตรจะอึดอัดเลย เธอก็เลยแอบวางแผนจะไปกรุงเทพนะคะ กับเพื่อนสาวของเธอ ในคืนนั้นนะคะ ดาวก็ได้เขียนจดหมายถึงพี่ชาตินะคะ แล้วก็ใจความจดหมายบอกว่าเราต้องพักกันก่อนนะกับความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ไปถึงกรุงเทพเลยค่ะ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่มีใครเห็นดาวอีกเลยแล้วพี่ชาติก็แต่งเรื่องราวออกมาแบบประมาณว่าดาวอ่ะหนีไปกับคนอื่นแน่แต่สุดท้ายนะคะ ก็ไม่มีใครกล้าถามพี่ชาติอีกเลย เพราะว่าสายตาพี่ชาติคือแบบดูน่ากลัวมากๆ ส่วนแม่ของดาวก็รู้สึกสงสัยแต่กลับไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะ ที่จะเอาผิดพี่ชาติได้ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ มีการสร้างถนนผ่านบ้านหลังเก่า เครื่องขุดดินนะคะ ไป ขุดเจอกล่องเหล็กกล่องหนึ่งซึ่งฝังอยู่ภายใต้ต้นลำไยในนั้นนะคะก็จะมีเศษผ้ากระดูกแล้วก็จดหมายฉบับครึ่งใบก็จะเป็นข้อความประมาณว่าพี่ชาติอย่าทำแบบนั้นเลยเราคุยกันได้คือเรื่องนี้ก็เป็นข่าวลือในหมู่บ้านเลยนะคะแต่ว่าพี่ชาตินั้นได้หายตัวไปก็คือไม่มีใครตามตัวเขาเจอว่าเขานั้นหายไปไหนค่ะก็เลยไม่ได้มีการสอบสวนอะไรกันหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านนะคะเริ่มเล่ากันว่าในคืนเดือนมืดนะคะมักจะมีเสียงร้องไห้จากหลังบ้านบ้านหลังนั้นอะหลังเก่าหลังนั้นเลยเป็นเสียงร้องไห้แว่วๆดังลอยออกมาชาวบ้านบอกว่าบางคนนะคะขี่รถในยามค่ำคืนอะผ่านต้นลำไยต้นนั้นอะ ก็เห็นผู้หญิงนะคะยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นลำไยเธออะค่ะมองไปที่ถนนก็เหมือนกำลังรอใครสักคนที่เธอรักสุดหัวใจซึ่งพระในหมู่บ้านนะคะท่านพูดเอาไว้ว่าบางความรักถ้ามันไม่จบในชีวิตมันก็จะตามไปทวงสัญญาแม้กระทั่งในความตุยเอาละค่ะก่อนที่เราจะจบเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาหยิบไพ่หนึ่งใบกันว่าพลังงานที่เราสัมผัสได้จากเรื่องเนี้ยคืออะไร ไพ่ The Lover กลับหัวเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้ที่กลับหัวนะคะ มันไม่ได้บ่งบอกถึงความรักที่หวานอะไรเลยนะมันเป็นไพ่ของความขัดแย้งความหึงหวงความไม่สมเหตุสมผลหรือว่าการควบคุมนั่นเองค่ะและมันเป็นบ่วงพันธนาการความหลงไหลด้วยซ้ำไปบางทีนะคะรักที่มันล้นออกมาอาจกลายเป็นกรงนะคะที่ขังใจคนไว้แม้กระทั่งความตุยจากไพ่ใบนี้นะคะพันธนาการนั้นรออยู่ตรงนั้นค่ะข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะกวางมองว่ารักแท้ไม่ควรจะเป็นพันธนาการคนที่เขารักเราจริงอ่ะเขาจะไม่กักขังเราเอาไว้แบบนี้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะความหึงหวงไม่เคยทำให้รักของใครยืนยาวค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูจนจบช่องดูไพ่เล่าเรื่องของวันนี้ถ้าชอบเรื่องแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับทุกๆคนได้หลอนกันได้เต็มอิ่มกันไปเลยนะแล้วพบกันใหม่นะคะในนิทานลี้ลับตอนถัดไปคืนนี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกๆคนหลับฝันดีและถ้าหากมีใครบางคนยืนอยู่ข้างถนนแล้วก็แค่ขับรถผ่านไปเท่านั้น